ใครว่าตลาดทุนมันยาก กำไรมันซ่อนอยู่ข้างหน้า แค่มองให้ขาดอย่าหลับตา จะหยุดมาเองเคล็ดวิชาเราเปิดวาร์ปไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายไม่ต้องทำหน้าตึงเราจะความรู้ไปเลยไม่ต้องเกรงใจหนึ่งชีวิตก็พัฒนา trading ก็เหมือนกันเรียนรู้และแบ่งปันกำไรก็เข้าปังตังนั่งหน้าจอนานๆใครว่าเพี้ยนคนที่ไม่เรียนต่างหากที่ยังวนเวียนอยู่กับที่เคยโดนล้อเคยโดนว่าเพ้อเจอมาวันนี้ยิ้มอ่อนมองกราฟแล้วบอกเจอแล้วไม่ต้องมีอาจารย์แค่มีใจใฝ่รัวความผิดพลาดเก่าๆมาเป็นคู่มือสู้ใครที่ขาดทุนมาก็ขอให้ยกมือเจ้ายุทธเทระเดอยืนหนึ่งจะพาเธอไปถึงสตอนแรปเร็วและกวนๆเจ้าฟังนะพวกจะบอกให้ไม่กักไม่ใช่กุดกิ๊กไอเรื่องกลาแทงเทียนนะไม่ได้มีพิษมีภัยท้ายแค่เข้าใจพื้นทางจะทะลุทุกแนวต้าน volume มาแนวโน้มไปอย่ามัวแต่ยิ้มแล้วเบลอซิ indicator กันไปหมดใช้ให้เป็นไม่ได้ชะมัวอย่ารีบร้อนจัดหนักเดี๋ยวจะกลายเป็นชั่วดวงมานี่มาเปิดจอแล้วซูมเข้าไปความลับที่เราไม่รู้แต่กูรู้ก่อนใครทำท่าชี้กราฟแบบมั่นใจเห็นไหมล่ะไอ้น้องโดนอีกแล้วนี่คือวิชาที่พี่ปล่อยเกิดเท่แบบเต็มสิบใครบอกว่าเท่แบบง่ายนะผมนั้นเขามองแต่ถ้ามีวิชาเรารับรองว่ามีโชว์ พัฒนาตัวเองก่อนเงินทองมันตามมาไม่ต้องไปบนฟ้าว่าทำไมชีวิตมันบัดซบทอนใครว่าตลาดทุนมันยาก กำไรมันซ่อนอยู่ข้างหน้า แค่มองให้ขาดอย่าหลับตาจะหยุดมาเองเคล็ดวิชาเราเปิดวาร์ปไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายไม่ต้องทำหน้าตึงเราจะความรู้ไปเลยไม่ต้องเกรงใจหนึ่งชีวิตต้องพัฒนา trading ก็เหมือนกันเรียนรู้และแบ่งปันกำไรก็เข้าปังตัง รองชาโล เน้นอารมณ์ไม่คิดตามซะ การแบ่งปันไม่ใช่การอวดอ้างแต่มันคือการสร้าง เส้นทางให้คนเดินตามจากคนธรรมดา พัฒนาสู่ยอดฝีมือความรู้มันไม่ได้มีแค่ในตำราที่ถือ Spot ลิพลังเน้นพลังเสียงงุส ไทยว่าตลาดทุนมันยาก กำไรมันซ่อนอยู่ข้างหน้า แค่มองให้ขาดอย่าหลับตาเราหยุดมาเองเคล็ดวิชาเราเปิดวาร์ปไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายไม่ต้องทำหน้าตึงเราจะความรู้ไปเลยไม่ต้องเกรงใจหนึ่งชีวิตต้องพัฒนา trading ก็เหมือนกันเรียนรู้และแบ่งปันกำไรก็เข้าปังตัง พูดกวนกวน พร้อมดนตรี fade out เอ้ยยังไม่ไปไหนอีกเหรอไปฝึกดิจะรออะไร หรือจะนั่งมองคนอื่นด้วยไปก่อน ฮ่าฮ่าเสียงดนตรีจางหายไป